ลูกค้าคะอันนี้รถ V9 สีแดงเนาะที่ลูกค้าขอดูเป็นวิดีโอค่ะ นี่นะคะ หน้ามัน ตูด
นั่นเองสุขภาพจะได้ดีไง
ของไลออนเนาะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันยังไม่ได้ลอกพลาสติกออกนะลูกค้า
กินช้างทำไมหรอ
น้องเขียนว่าอะไรอ่ะ
มีการแวบแล้วเนี่ยไม่ต้องแวบ กี่เดือนแล้ว
V9 จ้ะ อันนี้ตูดมันนะคะ อันนี้ซีลไว้อยู่นะคะลูกค้า ซีลตัวนี้กันรอยไว้ แต่ข้างหน้าลอกไว้ให้เนาะ สีจริงอ่ะมันจะ สีจริง สีในกล้องมันจะออกแบบ มันจะไม่มันไม่แดง พี่เจนต้องเอากล้องอีกกล้องหนึ่งพี่เจนเอากล้องมาถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวสีอะถ่ายภาพนิ่ง เพราะว่าเนี่ย ตอนเนี้ยที่ดูสีอะ สีจริงมันจะสดกว่านี้นะคะ ลูกค้า อันนี้มันไฟอะ ไฟเต็มเลย เนี่ยไฟเต็มเลย มันก็เลยสีมันก็เลย สีจริงจะสดกว่าเนี้ยค่ะ ลูกค้า สีจริงจะสดกว่าเนาะ นี่นะคะ แล้วมันจะมีกระจก แต่เรายังไม่ได้ใส่กระจก แล้วเบาะก็เปิดได้ เดี๋ยว เอากุญแจเปิดให้เนาะ จะมี ปุ่มเปิดปิดไฟเนี่ยค่ะ เปิดไฟก็มาทางนี้ อันนี้ก็ไฟหรี่ลงมา อันนี้ตรงกลางไฟหรี่แล้วก็ อันขวาไฟ เปิดเลยลูกเปิดเลย อ่ะ เปิดสตาร์ทอย่างนี้เนาะ แล้วก็เปิดเบาะยังไงคะ เปิดเบาะ ขอดูใต้เบาะหน่อย บิด บิด บิดไปทางซ้าย
กุญแจ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้บิดตรงนั้น บิดที่ตูด เบาะก็จะลึก
ไม่ลึก
อ๋อ ไม่ลึกมาก ขอโทษค่ะลูกค้า นี่นะคะ ประมาณนึงเนาะ ใส่กับข้าวได้เวลาไปตลาดนัด แล้วอันนี้กระจกมันเนาะ อันนี้กระจกมันค่ะลูกค้า นี่หน้าจอ อ่ะ ลองบิด ตัว P ก็คือจอดอยู่ กด กำเบรกทีนึง